สวัสดีเจ้า <laughs> วันนี้นะคะน้องแป้งอยู่ที่ไหนรอสาวสวยอยู่อย่าเพิ่งหันกล้องนะคะ1 2 3 ทิวอัลโหลสวยจังเลยพี่อ
สวัสดีค่ะ
ี สวัสดีค่ะวันนี้จะพาไปไหนเอ่ย
จะพาไป กินขนม
<laughs> เอากินข้าวนม <laughs> กินข้าวนมโอ้ทำข้าวนมขายเหรอ
ใช่
อ๋อเออเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่จุดไหนเนี่ย
จุดใกล้ๆโรงแรมอมิตา
เอาโอเคไปพี่กำอีจะพาเราไปใช่ไหมแล้วแสงรถมารถมาโอ้ยรถออกค่ะ ไม่ค่อยมีคนเลยดู คุณเราไม่อะ
แต่งโกมาแถวนี้กับงานแต่ง
โอ้ยสวยสวยสวยไม่ใช่สวยสวย พยงมีฮันนี่
เอาไปยังไม่เฮิรนอ่ะ
<laughs> อุ้ย เขินอายเจ้าของเพิ่น
เอา
<laughs> พี่ไปคุยแล้วเหรอ
ไม่นะ เดี๋ยว อันนี้ค่ะ
เฮ้ย คือวันนี้เรามาเฮ้ยจะมาจองโรงแรมค่ะพี่เอเราไปจองโรงแรมไป
จองโรงแรม
เดี๋ยวก่อน
อืม
อ๋อต้องแบบมีเจลล้างมือก่อน
ล้างมือก่อน
อ๋อโอเคโอเคล้างมือก่อน เดี๋ยวพี่ขอเช็คอันนี้หน่อยได้ไหมเช็คยังไงอะ
โอเคโอเค
อย่าเสียงมาอยู่ฝั่งนี้หน่อย <laughs> อยู่ฝั่งนี้หน่อยเขาเช็คยังไงพี่เช็คเลย
เดี๋ยวก็ต้องให้พนักงานเข้ามา
อ๋อเขามาเช็คให้เราใช่ไหม เช็คดูเช็คดู ตึง
อ๋อ
ไม่ใช่
ต้องเปิดตรงนี้ก่อน
น้องแม่งดูรายการอะไรนะอะไรอะรายการอันของเขาอะที่แบบว่าเวลาไปในร้านแล้วเขายิงเนี่ย
พนักงานไปไหน
เขาก็แบบบึ้มไปเลยเนี่ย ปีถ่ายอินอะไรวะ
อะไรเอ่ย
เป็นรัดกำมานะกำไตอะ
กำมัน
อ๋อ ประมาณ แน่ๆใหญ่เลยยาเหล่าวิดีโอยัง
ဟုတ်ရတယ်ရှင်ဟုတ်ဟုတ်
อ๋อ
ဟွာဒီခိုင်းရှင်ပြပေးပါမင်းသမီး မင်းသမီး
มินดามีชิมจ้าไหม วันนี้เราพาลาลานางเอกของเรามาจะมาจองโรงแรมค่ะ
ถ้าโคมาไปที่ไหนถ้าโคบิมา
ဟွာဒုတိယတက်ကို
ตุติยาค่ะแต่มาหมอตติยาค่ะมาตีมัน
ဒုတိယ တက် ဒုတိယ တက်ကအ
เขาก็ปี တော့ကမီလေ
ไปต้องกันไหม โอ้ยทำความสะอาด อุ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะเข้ามานะคะมีนาฬิกาอันนี้พม่าอันนี้ไทยแลนด์อันนี้สิงคโปร์นี่เป็นลอนดอนโอ้โห ไม่เคยมาพี่
ไม่เคยมาเหรอ
ไม่เคยมาเลย
แต่ลุงเด่นเคยมาแล้ว
แค่ผ่านๆข้างหน้าวันนี้คะ
ลุงเด่นจะมาพักโรงแรมนี้ตลอด
อ๋อลุงเด่นใช่ไหมคะแต่วันนี้เราสองคนไปจองกันดีกว่าไป
ไปดูห้องก่อนไหม
อ๋อนี่ห้องน้ำอยู่นี่ ไทยแลนด์นะคะไปทางไหนอะ โอ้ <laughs> นี่ไม่ต้องจองแล้วแหละเข้าทางก็ผิดแล้ว
ทางห้อง
พี่ที่นี่เขามีอาหารเช้าด้วยเหรอ
มี
ถ่ายอีกนึงค่ะ
ခုမှဟို breakfast ပြီးတာဆိုအဲ့
อ๋อเนเนจีหรือยังล่ะ
แต่ชิมมาเร็วไปวะ
อ๋อมีแขกหรือว่ามั้งเนาะ
มีอ่ะ
อ๋อมี
กิน
แขกเป็นในประเทศกันเนาะนอกประเทศนี่มันมีกันเนาะ
อ่ะ ในประเทศแก
โอ้ยหรูหรามากเลย
กินนั่นนะ
อ๋อมีอยู่มีแขกอยู่เคย
กินกาแฟไหม
ไม่กินพี่กินหรือยัง
อ่าพี่ยังไม่ได้กิน อืม
พี่อีบอกว่าขนมอร่อยด้วยแต่เขามีแขกอยู่นะคะ
กัน
เฉพาะเจ้าหน้าที่นะคะอุ้ยมีภาษาไทยเลยอะ ตอนนี้น้องแป้งเขินมากเลย เจ้าของโรงแรมเปิ้ลก็บอกเขาว่าเปิ้ลติดตามเขาอยู่เนอะอุ้ยเขิน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวน้องแป้งรอพี่คำอีก่อนนะคะแล้วก็พี่เขามีขนมมาด้วยนะคะ ขนมอันนี้โอ้เป็นไส้อะไรนี่เอ่ย
ตุปลี
บลูเบอร์รี่
ดี
บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ พี่อีอะไรบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่นั่นมันจะบลูเบอร์รี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะคะก็ อุ้ยมันมียี่ห้อของเปิ้ลด้วยนะ แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวจะอู้ภาษาเหนือก่อน <laughs> อุ้ยเดี๋ยวดูก่อนแล้วก็เขิน
กินขนมก่อน
ဖွင့်ရလား
เอาใส่ท้ายก็ได้นะ เดี๋ยวพี่สาวไปไหนแล้วพี่เขาไป
พี่สาวไว้เอาขนม
เอามาเลยถ่ายเอามาเลยถ่าย
အော် ရပါတယ်ရှင်
เอ้ย จะแสงขันสามก็อะ ความจริงแกะเองก็ได้นะคะเนี่ยโอ้ย เป็นไส้โอ้ยเหมือนมีเม็ดทานตะวันด้วยใช่ไหม
နားလေး
ทำเองที่เชียงตุงก่อน
ทำเอง
อ๋อทำเองที่เชียงตุงนะคะได้กินขนมสดๆเลย
ပစ္စည်း မို့လို့
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เขาไปไหนแล้ว
พี
เขิน่พี่เขาแล้ว
เขาไปเอาขนม
อ๋องั้นก็รออีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะก็แสงเอาเลย แล้วมันกินขนมเอ้ยกินขนมแบบโดยไม่ต้องมีกาแฟจะเป็นยังไงเนาะ
กินเดี๋ยว
กินเลย
ติดคอ
ติดคอ แล้วแสงมากินเลยไหม
มา
ไป เอายอสั่งมี3แก้วแล้วไป เดี๋ยวให้พี่มันรีวิวเลยเนาะ
เอามาเต้าเรา กาแฟเมเต้า
ใช่เอามาเลยถ่าย
ရပါတယ်
ไทยนะ
ရပါတယ်ထိုင်ပါ
เปิ้ลเป็นอะไรนะมณีจ่าที่นี่นั่นแหละ
ต้องสั่งมาเถอะ
กินพี่เดี๋ยวเขินแล้วเนี่ย คือตอนแรกน้องแป้งตั้งใจนะว่าแป้งว่าจะแบบมาแบบ จะทำตัวแบบไม่เขินแบบจะมาแบบ ให้พี่อีแบบพาไปดูอย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็มีหลายคนอยากจะทราบข้อมูลประมาณนี้แล้วก็ลุงเด่นก็เคยมาพักที่นี่ด้วยเนาะ
ใช่โรงเรียน
แล้วพอน้องแป้งมาถึงก็แบบแอบเขินนิดๆอยู่ <laughs> เดี๋ยวกินขนมก่อนเนอะ
กินขนมก่อน
เอาพี่อีเอาก่อนเลย
เอาชิ้นใหญ่ๆเลย
ชิ้นโตๆเลยเนาะ ใช้มือเลยนะคะเพราะว่า
ล้างมือแล้ว
เอาล้างมือเลยใช่ไหม
พี่แป้งกินต้มเดียวเถอะ
มันไม่เข้าปาก ทุกเช้าเขาก็จะมีขนมอันนี้ให้แขกใช่ไหมคะพี่
มีขนมปังทาชีส
อ๋อ อ๋อขนมปังทาชีสแล้วก็แบบเหมือนขนมปังปิ้งประมาณเนี้ยเนาะแล้วก็แบบกาแฟอาหารเช้าอย่างเงี้ยเนาะก็แล้วแต่บางวันเนาะ
ค่ะ ค่ะ บางวันก็มีน้ำเต้าหู้
อ๋อเต้าหู้ เฮ้ยอร่อยนี่นะเฮ้ยน้องแป้งชอบอันนี้มันอะ แบบมันแบบถ้าคนที่แบบไม่ชอบความหวานเนี่ยนะ พอดีเลยแล้วก็ถ้าหวานก็กัดกินไส้มันนะเนาะ เอาต้น ไม่ใช่พี่แล้วมันกัดอย่างเงี้ยพี่เขาก็มอง
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อย
ตามมาตอนเดี๋ยวมึงยังไม่ทันค่ะ
เอามือเป็นสัง <laughs> ถอกกันเลย กะเอาที่ไหนมานี่ดีเสียงตั้งนานนะ
เออเกาว่างขายดีป่าแรงเจ้ามา
อ๋อที่ไปเลย
กับปาติ
เอากระปาที่เสียงชุดไต้นะนะ
กับปาติเสียงชุดไต
อ๋อ
อ๋อแยกมาคือยังมา
หวานพี่ก็น้อยแต่น้อยกว่าแต่คำพูดใหญ่
ใจเอาเหนียวหวานเด็กมานะ เอาหวานเล็ก
ๆคำว่านี่เฮดตีเจ้งตุงแน่
เฮ็ดเจียงตุงเสียง
อ๋อ
แก้ใจของไทยนั่นน่ะ
เอาแป้งมานี่สั่งชื่อไหนนั่นน่ะอ๋อ
เอาแป้งไทย แป้งไทย
ดีหวานก็หวานแต่ปกติจะกินอันหวานเนี่ยกินอันเนี้ยมันแบบรสถูกปากเลย
ว่ามาว่า
<laughs> ถูกปากก็เร็ว
นี่อันจืดนี่อันนี้จึงน้ำหมูกูป้องไงเอาตั้งไมโครเรียกว่าบนซื้อมา
อ๋อ
มี
อืม
แก้มเดี๋ยวมึงจึงถึงว่าเฮ็ดต้องก้อยออกมา
อ๋อเจ้าละ
อย่างแห้งแล้วอ่ะ
อื
เราอยู่จริงตุงก็กินแล้วนะ
ม
ปิ๊กปิ๊กโคก็บ่ไม่ใจอ่ะเนี่ย
แต่ปิโคก็
จิ้มด้วยอ่ะ
ของไทยมาที่นี่ได้นะคะ
น้องแป้ง อ้าววันนี้
<laughs> เอาลูกมันจะกินไปชิ้นโตๆขนมอะไรขนม
กินขนม
โคโซมอ่ะโคโซม
หนูรู้แต่ว่าขนมหอย
เอาขนมหอยอ่ะ
<laughs> ขนมก้นหอย <laughs>
ต้องถามเจ้าของชื่อขนม
อ๋อเป็นเล่าว่าขนมอย่างเหรอ
โครโซนว่ะโครโซน
โครซอนฮัลโหลเราไม่รู้จักเลย
ภาษาอังกฤษใช่ไหม
เขาเรียกขนมหอยก็มีเนาะเอาแก้มันว่าในเป็น
อืม
ราชันราชันขนมราชันมันเป็น
ขนม มันเลินนั่นน่ะเนาะ
เดินครึ่งนึง
เลินครึ่งนึง
เอออันตั้งเมืองตุรกีอะมันเป็นตึกซึกกันใช่นะแบบว่า
อ๋อ
เขามีประวัติศาสตร์ของประวัติมันมีห้องกอยไว้แซ่
ราชัน
อ๋อมีประวัติด้วยนะขนม
และ มันจะว่ากลางคืนนี่เขาเรียกว่าตึกมุกพุกกันกะและกลางคืนในอัน
เออเออเออ
ซิตาหรือเขาให้ข้อมูลนั่นน่ะให้ปรุงสารนี่ออกมาแล้ว
อ๋อ ให้ปรุงสันออกมา
ว่าราชันเป่าโม่แต่นี่
ราชันเป่ามง
ราชันแก ส่วนใหญ่นี่เขาอยู่ปรุงสารหอยมันเป็นหอยแบบมันเป็น
เออขนมหอย
ขยุมอง
ขนมหอยอ่ะพี่ว่าอะไร
อ่ะกินอีกกินอีก
รู้พี่ก็ต้องเอานะคนละถ้วย
ใจเยอะเอาเลย ลอง
มีเบอร์โทรติดต่อไหมอ่ะ
มีค่ะ
มีเออแบบเพิ่มมีหลายคนแบบโทรจองทำบุญนี่แหละเนาะเป็นเฮ็ดทำบุญแบบเออสามารถจองนะ
อ้าวจองทำบุญ อันนี้ก็ตอนนี้ก็มีออเดอร์รับส่วนใหญ่จะเป็นจองทำบุญนะวันเกิดอ่ะจะนี่อ่ะมันก็ชิ้น
อ๋อขนมเค้กก็มีกัน
ขนมเค้กก็เฮ็ดอะไรอยู่ส่วนใหญ่นี่จะเน้นแบบภาพเป็นขมุนจะนี่
เอาเพราะมันสั่งนั่นน่ะเนาะ อืม
อย่างเค้กนี่เป็นบ่มีหนำไม่มีผู้เสียงอันจะไหนเนี่ยจึงไว้กล้าเฮ็ดมาเนี่ย
ใจอะไร นิ้วชอบกันนะกินไปอันหนึ่งแล้วพี่หมดไปยัง
กินเลยกินเลย
หมดแล้วอันหนึ่ง
เขินพี่เขา
ไม่ต้องเขินกินเยอะกินเยอะๆน้องแป้ง
ไม่ใช่ตัวเล็กไงแล้วก็กินเยอะอย่างเงี้ยเดี๋ยวโห
ตัวเล็กต้องกินเยอะ
อย่างเงี้ย
มันติหวานไงคนใหญ่
ๆ มันไม่
อืม
คนใหญ่
หวาน
มัน
อายุเออมันอย่างเดียว
เกิน มัน
อ๋อคน
อร่อย
เนย
แบบ คนมีอายุแบบ
คนมีอายุก็กินไงส่วนใหญ่นี่อันคนหลงจะกินนะขโมยนี่
ใจเอาใจเอาลูกอ่อนก็ชอบนะ
ใจอ่ะ
ไอ้ตั้งเขินคน
พี่กินเลย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
กิน
รอกี่บาทอ่ะ
กินขนมหอยก่อน
กินเลยกินเลย
ขนมหอยก่อนเลย
อืมเป็นยังไง
เออหวานเต้เออ เต้เออชอบนะเนี่ยนะ
ชอบ
อืม
<laughs> จิตใจ
ติดใจ <laughs> ติดใจต้องมาร้านนี้บ่อย
ดีใจต้องมาร้านออเดอร์โทรสั่งได้เลยอย่างเงี้ย
ๆค่ะเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษเนาะ
มา ภาษาอังกฤษ
พม่าเนาะ
จะทำในทำหนำทำเยอะไง
อ๋อ
วันหนึ่งเลย16 20ห่ออย่างเนี้ย
เห็ดจอมขาย
โอ้
เฮ็ดจอมขายจอม
จอมกวน
เฮ็ดจำขายแบบสดๆนั่นน่ะเนาะ
มันสด แล้วก็มีอันยาที่ขังหึงเนี่ยมันห่อสั่งเป็นไทยเนี่ยตาฉีคันเซกันเชิญ
อ๋อ กันเชิญนะเออกันเชิญ
อย่าง อะไรสักอย่างไม่รู้ <laughs> ติมใส่ไง
อ๋อ
ก็จะในก็มาซื้อไปลาสวยสดๆตอนเช้าทำตอนเย็นก็
เวลาบ่าย 3 โมงใช่ไหมอืม
อันนี้ก็จะได้ของวันนี้ทุกวัน
เดี๋ยวพาพี่ไม่พามาเลยเนี่ยไม่รู้แต่แรกเนี่ยวันนี้ได้กินเลย วันนี้กินกินไปก่อนเนาะ แล้วผัดก็มากิน
เพิ่งเปิด
กินคนเดียว
นี่เขาดินเนี่ยนะจะว่ากินอะไรตั้งในด้วยเลยนี่เป็นแผ่นเป็นแผ่นไว้นี่
อ๋อ
มันดูเป็นปัดครึ่งๆกันเลย
อ๋อ
ฮะหนูอ่ะ
หั่นเนาะเนาะ
เป็นชั้น
เออ ไอ้เขาดินเนี่ยฉะนั้นมันมีหลายชั้นหลายชั้นนั่นน่ะ
คือเมื่อกี้นะคะเราคุยกันอยู่ดีๆนะคะแต่ว่าเสียงไม่รับนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมาบอกอีกทีนึงพี่เขาทำอันนี้ด้วยนะคะทำขนมด้วยหนึ่งถุงนี่มี5ลูกเนาะพี่เนาะ
มีใช่มี5 ชิ้น
2,500 ใช่ไหมคะ
2,500
2,500 2,500ก็เท่ากับประมาณ50หรือ60 บาทเนาะอุ้ยแบบ ก็ คือถ้าพี่น้องเชียงตุงนะคะถ้าดูน้องแป้งอยู่ตอนนี้ก็สามารถจองได้นะคะพี่เขาทำสดๆเลยนะคะแล้วก็นี่ โทรจองได้นะคะเนี่ยเบอร์โทรนะคะเดี๋ยวขึ้นมาเลยปิ้ง <laughs> ก็มีหลายชนิดหลายอย่างอยู่เหมือนกันเนาะแบบอย่างนี้เล็กๆนี่ก็แจกงานทำบุญงานน้องๆหรือว่าอยากจะไปแจกที่ไหนเนาะอันนี้ก็500จานเนาะมี3ชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกินเสร็จแล้วเราไปอันนู้นเลยเนาะ เมื่อกี้เราพูดถึงคุณหมออยู่ด้วยนะคะว่าน้องแป้งบอกพี่อีว่าสนใจอยากจะไปอุดฟันหรือว่าทำฟันที่คุณหมอไหมน้องแป้งบอกว่าคุณหมอเป็นหล่อหล่อ
อ๋อเหรอ
แล้วพี่บอกว่าเขามีแฟนแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร
แต่เมื่อก่อนแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจ
ตอนนี้ไม่แน่ใจใช่ไหมคือไปทำมาแล้วคือแบบน้องแป้งกินขนมอันนี้ก็คือแบบโอ้อร่อยนะมันเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ
อร่อย พี่จะหมดไป2 ชิ้นละ
เอาพี่บอกว่าไม่กินเราจะหมด2ชิ้นแล้ว
อ่า
อร่อยจริงๆนะคะ ลืมตัวว่าทำฟันมากินแบบสบายมากแล้ว
ไม่เป็นไร อืม
ก็เดี๋ยว เราจะขึ้นไปดูข้างบนวิวสูงๆเลยเนาะ จะไปดูห้องได้ไหม
ได้ ได้เดี๋ยวพี่พาไป อืม
โรงแรมนี้ชื่อว่าอมิต้าเนาะแต่ว่าเขายังไม่เปิดจองใน
พี่
Agoda หรือว่าอย่างเงี้ยแต่ทางอีเมลหรือว่า Facebook นี้ได้เนาะ พี่เขาน่ารักมากเลยอะ เนอะเนอะ
เขาจิ้มใจคุณเจ
อ๋อ อ๋อใจกุญแจ คีย์การ์ดโอ้เปิ้ลบอกว่าเคยมาพักแล้วอ่ะที่นั่นแต่เมื่อวานมาถ่ายจ้ะแต่ก็มันคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยหรูจริงว่ะ <laughs> อ๋อนี่เปิด เช็คเอาท์12เช็คเอาท์ตอนเที่ยงเนาะ
เอายั่วๆอันนี้เนี่ย ยั่วๆ แบบนี้เลย
เดี๋ยวขอถามเรื่องราคาห้องกับพี่เขาดูเนาะ
เอาไปมาจับ หัวมันจะมาแล้วนะ เป็นการ
เมื่อนี่ห้ามฮัดเมื่อนะวะ
ไม่พิว เขาใจคนใจ มึง
มือพี่คือนายตั้งเลย
เขาไตไฟเอาว่าไหนก็เบรกก็เบรกเขาไตไฟเอาแล้วอ่ะ
อ๋อไป พี่เขาจะพาไปด้วย
นี่เป็นห้องครอบครัว
อ๋อห้องครอบครัวก็มีห้องครอบครัวนี่แบบปกตินี่ราคาจะหืมค่ะ
ราคา คนมานี่150,000
อ๋อ 150,000อ๋อใส่ถอดรองเท้า
เอามาได้เลย
ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้
กัน โอ้เป็นเสริมไม่ซักเนาะ
ใส่ไม่ซักให้
อุ้ย ไม่ซักโอ้โหเหมือนเฮิร์นเลย <laughs> เพราะเหมือนเฮิร์นอ่อนก็เดี๋ยว
นี่สี่ห้อง
โอ้
สี่ห้อง
โอ้โหพี่ แบบเหมือนคอนโดแบบเหมือนเป็นมาเช่าอย่างเงี้ย พี่เรามาจอง <laughs> เรามาจอง
สี่ห้องนอน
โอ้
จะแยกห้องน้ำส่วนตัว
สันโต
ได้นะ
โอ้พี่อีเป็นอะไร
เออ เสื้อข้างหลังมันติดกัน
อ๋อมีพัดทีวีจอเมเนาะ
ใจอ่ะทีวีเอ๋
อ๋อใจคีย์การ์ดน่ะเนาะ
ใจคีย์การ์ดถ้าไม่ใส่คีย์การ์ดก็ไฟไม่มา
เออ
ห้องน้ำยังนี่
อ๋อโอ้แบบมีตู้เซฟอ่ะเนี่ย
ใช่นี่ห้องพิเศษห้องพิเศษแล้วก็
ตู้เซฟเหรอ ห้องพิเศษก็มีตู้เซฟด้วย โอ้พี่ หรูหราเลย สนใจจะมาจองไหมเอ่ย ไป
นี่มีครอบครัวนั่นน่ะเนาะแต่ว่า
อ๋อครอบครัว
บ่ยุ่งยางส่วนตัวอะไร
ส่วนตัวเนาะพี่แบบเหมือนแบบ โอ้ตรงนี้ก็มีห้องนอนมีตู้เย็นเน่
ใช่
โอ้แบบทำกับข้าว <laughs> แบบถ้าเป็นคนแบบมาเช่าเป็นเดือนนี่จะเช่าไหม
เป็นเดือนก็เช่าค่ะ
อ๋อ
แล้วให้ราคาพิเศษหน่อย
ให้ราคาพิเศษเลย เดี๋ยวน้องแม่งมาเช่าเลย <laughs> ไม่ต้องอยู่น้องนอนมาอยู่ที่นี่ <laughs> จะได้อยู่ใกล้อะไรนะพี่อีกไง
ใช่
โอ้ตั้งนี้ก็ยังมีต่อวิทีวีมีหลายอันเลยอะ โอ้ยมีแอร์โห อึ้งไปเลยทีเดียว <laughs> ไป ก็ปกติแบบอย่างน้องแป้งไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็คือแบบ เราก็แบบพักโรงแรมมาเยอะอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะดูที่บ้านเราบ้างประมาณเนี้ยค่ะ <laughs> โอ้ ไม่ใช่
แล้วจะมีโทรศัพท์โทรต่อ
ทำงานก็มี
อ๋อ
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์มี
อ๋อไม่ต้องขึ้นลงลงแล้ว
โทรศัพท์ อ๋อ
ใช่ไหม
ชั้นเดียวก็มีแล้วเนาะโทรศัพท์ด้วยนะคะ
อย่างเชียงตุงนี่มันไม่มีลิฟต์ไงบางคนก็เขา
อ๋อไม่มีลิฟต์
ขึ้นขึ้นลงลงไงเหนื่อยใช่ไหมคะแล้วก็ให้โทรศัพท์วางไว้เลยโทรขออะไร
เออ เออ
โต๊ะนั่งทำงานน้องแป้งอยู่นี่
ก็ขอเคาน์เตอร์
ฮัลโหลเดี๋ยวมาเลยเราสองคนเราเนาะ ไปเราไปชั้นไหนต่อเอ่ยก็
ไม่รู้
จองได้นะคะ
อยู่ single room กัน
Single Room
อันนี้ family room
Family นะคะไม่ใช่ปกติเราไปอย่างเงี้ยก็เราแบบไม่เคยเจอแบบห้องแบบอันนี้ไง วันนี้ได้ดูแล้วโอ้โหสุดยอดค่ะ กี่ชั้นเนี่ยพี่กี่ชั้นคะเนี่ย4ชั้น
อีกสักอัน
โอ้โห สี่ก็ พอดีมากเลยเนาะ โอ้ย Wi-Fi ติดทุกที่เลยค่ะ
อันนี้เป็น ชั้นหนึ่ง
อ๋อชั้นหนึ่ง
แต่เป็น ชั้นหนึ่งแต่เป็นชั้นสอง
อ๋องั้นก็มี5ชั้น
ห้าชั้นห้าชั้นต่อชั้นล่าง
5 ชั้น ไปไหนต่อ
ลงไปข้างบน
ไปชั้นบนไหมไปชั้นบน
ตอนนี้ชั้น
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้ชั้นหนึ่งลูกค้าอยู่เราไปชั้นสอง
อ๋อ ชั้นสอง <laughs> โอ้
ไปชั้นสอง
ชั้นสอง Family Room อุ้ยสนใจจังเลยแบบ Family อย่างเงี้ย พี่ไปห้องไหนอะ
ห้อง
โอ้เห็นวิวเลยอะ โอ้
อันนี้แบบ
นู่นอันนี้ใช่ไหมพี่อะไรนะ
เป็น
จอมข้าม
จอมต้องจอมคำ
จอมคำจอมต้องเนาะ ก็ ตรงนู้นเลยนะคะนี่ เห็นไหมเอ่ย
ห้องเดี่ยว
อะไรคะพี่
เป็น
หนูคิดว่าห้องพี่อีซะอีก
มีเตียงเดี่ยว
เอาเตียงเดียวใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นเตียงคู่
อ๋อเตียงคู่
เตี๋ยวเลย
ถอดรองเท้าเลยก็ได้นะคะโอ้โห
เชิญค่ะไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้
เชิญค่ะโอ้บนทำความสะอาดไว้แล้วเนาะโอ้ยอันนี้ก็เป็นเตียงแบบเตียงเดียวแต่เป็นเตียงใหญ่เนาะ
เตียงเดี่ยวนี่นอนสองคนใช่ไหมถ้าเตียงคู่นี่
อุ้ย
แบบมีสองเตียงใช่ไหม
พี่ลองไปนอนดูได้ไหม <laughs> เตียงนิ่มไหมจะถามว่าเตียงนิ่มไหม
อืม
<laughs> นิ่มไหมคะ
นิ่มนิ่ม
นิ่มนิ่ม อ๋อที่นี่ก็ยังมีโทรศัพท์เนาะมีแอร์ด้วยนะคะ โอ้ยดูวิวได้ไปตลาดก็ไม่ไกลเลยเนาะ มีตู้เย็นมีอะไร
ออกประตูโรงแรมมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป นิดนึง
เจอ
แล้วก็ เลี้ยว
เดี๋ยวไปไหนอีกบ้านพี่อีกไหม
เลี้ยวขวาไปนิดนึงแล้วก็เจอประตูกัดลงอ่ะ
อ๋อโอเคไปไม่ต้องอะไรยุ่งยากเลยเนาะเดินเอาก็ได้แล้วเนาะวันนี้ห้องน้ำนะคะ
น้ำกัดทำไมอะไร
อ๋อมีทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นด้วยนะคะ
น้ำเย็น น้ำ
ไปไหนต่อเรา
คู่ก็ได้
อ๋อเออไรอ๋อ เตียงคู่ด้วยนะคะ
จะสอบว่าครับ
อ่า
มองได้เลยอยู่ดีแน่อ๋อเปิดแทงห้องนึง
อ่าเชิญค่ะ
อ๋อนี่เป็นเตียงคู่
อันนี้เตียงคู่มีสองเตียง
สองเตียงอ๋อมีแบบการน้ำร้อนด้วยนะคะสบู่ด้วย อ๋อแล้วฝั่งนี้คืออะไรธนาคาร
อันนี้เป็นธนาคารซี
KBZ อ๋อรูปวิวสวยฝั่งนี้ แค่ชั้นสองเนาะนี่เนาะ ฉันส่องอะไรแอบมองกระจก
มองกระจกว่าสวยไหม
อ๋อสวยแล้วทุกวันนี้มีคนถามว่าโอ้ยครูคำอีสวยขึ้นเยอะมากเลยอย่างเงี้ยจริงๆจริงๆเดี๋ยวน้องแม่ขอนั่งดูเตียงดูหน่อย
จริงเหรอ อ่า นั่ง
เออนิ่มจริง ขอนั่งดูไว้ก่อน
นอนไหม
ไม่ใช่คือน้องแม่งชอบอันห้องอันนั้นนะพี่ชอบอะไรนะ
ห้อง family เหรอ
ที่ห้อง Family อะเนาะโหแบบสุดยอดมากเลยอะไป คือก็เกรงใจเจ้าของมากเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจ
นะคะ ไปข้างล่างต่อเนาะไม่ใช่ข้างบนข้างบนไว้เดี๋ยวก่อนยังมีแบบตู้เสื้อผ้าให้ด้วยเนาะ
ข้างบน ใช่
นี่ ไป
ไป
โอ้สว่างเลย ใครปล่อยลูกโป่งอะ
เออ
โอ้ยตรงนี้เห็นพระชี้นิ้วด้วยพี่นุ่น เนาะจอมซักน่ะเนาะโอ้ยจอมมนนี่อยู่ติดเกินไปไม่เห็นเลย <laughs> นี่ไงทางขึ้นไปจอมมนโอ้ย ไป ขึ้นไปอีกชั้น <laughs> โอ้ยิ่งขึ้นยิ่งสวยเลยอะ โอ้โหยิ่งขึ้นยิ่งเสียวไหม
ถึงแล้วถึงแล้ว
ฮัลโหลโอ้ตรงนี้ก็นั่งเล่นได้ โอ้ อันตรงนี้เราเห็นอันนี้ ชัดมากเลยเนาะ เคปีเซตวิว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 เนจอมคาม จอมซัก จอมม้วนอย่างที่ฮันมัว <laughs> โอ้ยกันต่อค่ะ โอ้มหัน <laughs> ไม่เห็น เห็นแค่สองจอมนะคะนี่ตลาดหอนาฬิกานะคะ โอ้ มุมนี้สวยนะคะพี่ คือเราจะเห็นชัดมากเลยอะ สามารถขึ้นมาเล่นข้างบนได้นะคะ น้ำพุไงพี่ โอ้น่ารักอะกระแสง พี่สนใจไหม
สนใจ
อันนี้ก็เป็นใจอย่างมันนี่
ใช้อะไร
နေ အောင်နဲ့နေအောင် နေအောင်ရှိ ရဆိုရင်
โอ้ นี่ยังไม่ใส่
อ๋อให้เป็นแหว่งปลาจังเลยนะเนาะ
อันนั้นนะโซลาร์เปีย
เอาโซดาเปีย
อืม
โซลาเซลล์
โซลาร์เซลล์
โห สำนักหักกันเนอะ น้ำพุ ถ้าแหลดมันแห้งๆก็มันอีกคืนแห้งกันเนาะ
น่าใจอยู่
ใจโย <laughs> โยนี่พอเตชา
ใครซื้อมา
<laughs> ใครซื้อมาวะ
คุณพ่อกัน
คุณพ่อเป็นซื้อมานะคะ โอ้ตรงนี้นี่คือแบบเดินไปตลาดง่ายมากเลยแต่ความจริงแล้วตรงนี้มันมีอะไรนะคะท่ารถด้วยนะคะเนี่ย นี่รถใหญ่ๆนี่เลยนะคะรถเมล์
เสียนิ้วต่อ
สุญญต่อเนอะนู่นไงพี่ที่นู่นเมื่อวานหนูมาอยู่ตรงนู้นแหละ ตรงรถที่จอดเยอะๆอะ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็อยู่แค่ข้างล่าง วันนี้ได้ขึ้นมาข้างบน
เสียนิ้วต่อก็อยู่ตรงนี้แล้วเสียหลองกงก็ย้ายมาตรงนี้แล้วเนาะ
อ๋อสวนนงตุงย้ายมานี่แล้วเหรอโอ้ยงั้นก็รถตู้รถเมล์รถเก๋งโอ้สะดวกสบายมากเลยอะ แล้วก็โรงแรมก็อยู่นี่เลยเนาะ
โรงแรมก็อยู่นี่
ขึ้นรถที่นี่โอ้สะดวกจังเลยอะ แล้วก็ตลาดก็แค่เดินไปตรงนี้หอนาฬิกา ครบวงจรจบ <laughs> จบเลยเนาะ พี่เชิญชวนเพื่อนๆมาพักได้ยังไงก็ฝากก็ได้นะคะ
ค่ะ ถ้าชอบก็ <laughs> หรือว่าจองใน เพจแล้วก็หรือ
อีเมล
อีเมลก็ได้นะคะ
จองที่พี่เอียอะไรได้ไหม
จองที่พี่ก็ได้จองมาทางโรงแรมก็ได้
<laughs> อ๋อ ค่ะก็ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเลยเนาะ แล้วเราไปตลาดกันต่อไหม
ได้
ได้ใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะยินดีนำค่ะยินดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ไปเราไปข้างล่างกันเลยอ๋อตั้งเนินเป็นห้องพระ สาธุสาธุสาธุกันต่อค่ะกันต่อค่ะ
ได้ว่า
พูดดิ
อ๋อเออ
โอ้พี่อีนู่นไงจอมซาก
เห็นแล้วต้นยาง
ครบวงจรเลยเดินรอบๆสักรอบหนึ่งโอ้ <laughs> นี่ไงต้นยางต้นไม้หมายเมืองนะคะ บอกเลยก็ได้นะ
แต่
ข้อมูลยังไม่ครบค่ะพี่อ
ได้พี่บอกก็ได้
ี พี่บอกก็ได้ใช่ไหมจะบอกอะไรอ่ะ <laughs> บอกความในใจไหม <laughs>
ห้องละ
ก็สมมติถ้ามีคนมาจองแล้วอยากทราบราคาประมาณนี้ค่ะคืออย่าง ห้องธรรมดา
ห้องธรรมดา1,000
อ๋อ 1,000 บาทเนาะใช้เงินไทยได้ปกติเนาะ
ใช้เงินไทยถ้าเป็นคนไทยก็ใช้เงินไทย
อ๋อ
ถ้าเป็นคนทางเชียงตุงก็ใช้เงินจัด
อ๋อเงินจัดก็ได้เงินไทยก็รับเงินอะไรก็รับหมดเลยเนาะดอลลาร์ก็รับเนาะ
เงินไทยก็รับค่ะ ดอลลาร์ก็รับ
ค่ะก็สนใจก็จองมาเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างหน้าอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอบคุณเจ้าของเปิ่นก่อนปียินดีนำค่ะเดี๋ยวถ่ายวิวตั้งนอกอีกนึง
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
<laughs> โอ้ยพี่เขาน่ารักมากโอ้คุณลุง นี่จะเป็นอยู่โซนตรงนี้นะคะนี่ไงท่ารถที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ นี่ ประมาณนี้ค่ะ <laughs> โอ้มีเพลงพี่ปิดคลิปให้หน่อยก็ได้ จบคลิปหน่อยถ้าชอบก็
ถ้าชอบก็
ฝากกดไลค์กดแชร์น้องแป้งหน่อยเยอะๆ
ฝากกด ใช่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้องแป้งเยอะๆนะแล้วก็ กดอะไรอีกนะ
กด
Sub
subscribe สับตะไคร้ก็ได้
subscribe <laughs> แล้วก็กดกระดิ่ง
อ๋อขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย